คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 21 มกราคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ประจำเช้าวันอาทิตย์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านจรวดฮุสตันร็อกเก็ตครับ เปิดบ้านโตโยต้าเซ็นเตอร์ตอน 8 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของยูทาห์แจ๊สครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้านครับฮุสตันร็อกเก็ตคือยอดโค้ชอย่างอิเมอุโดกาครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มวิลฮาร์ดี้ของยูทาห์แจ๊ส ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของฮุสตันร็อกเก็ตครับแพ้มา 3 เกมรวด เกมล่าสุดบุกไปเยือนนิวยอร์กนิกส์แล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ขาดลอย 94-109 ผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งฮุสตันร็อกเก็ตเป็นเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดครับ 24 แต้ม 3 รีบาวด์ 12 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลเสริมด้วยเอลเปเรเซนกุลครับเซนเตอร์ของทีม 18 แต้ม 10 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับแล้วก็ตัวกาดตัวเก่งอย่างจาเลนกรีน 15 แต้ม 7 รีบาวด์สุดท้ายฮุสตันร็อกเก็ตแพ้นิวยอร์กนิกส์ไปแบบขาดลอยครับ ส่วนผลงานของยูทาห์แจ๊สในเกมล่าสุดเรียกได้ว่าเสียดายมากๆครับหลังจากที่ชนะมา 6 เกมรวด เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับทีมพลังหนุ่มอย่างโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ ด้วยสกอร์ 129-134 ครับแม้จะได้โคลินเซ็กตันกดไป 31 แต้ม 1 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเสริมด้วยแม่ทัพของทีมอย่างลารีแมคเคนเนน 26 แต้ม 10 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับและจอมดุดันอย่างจอห์นคอลลินส์ 21 แต้ม 4 รีบาวด์แต่สุดท้ายยูทาห์แจ๊สก็พลาดท่าแพ้ในบ้านจนได้ครับในเกมล่าสุด โรทวายส่งรายชื่อมาแล้ว point guard ฝั่งเจ้าบ้านฮุสตันเป็นเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดครับจะได้ดวลกับคริสดันดาวรุ่งของยูทาห์แจ๊ส ตำแหน่งนี้ส่วนตัวคิดว่าเฟร็ดแวนวีดครับเหนือกว่าแบบชัดเจนครับ และเมื่อยิง 3 คะแนนชูตติ้งการ์ดจาเลนกรีนครับดาวรุ่งที่เล่นอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้จะได้ดวลกับโคลินเซ็กตันครับซึ่งฟอร์มโดดเด่นเช่นกันครับตำแหน่งชูตติ้งการ์ดความเห็นส่วนตัวคิดว่าโคลินเซ็กตันเหนือกว่าครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับโดดเด่นเรื่องเกมรับอย่างเจ้าจอมโหดดิลันบรูคส์จะได้ดวลกับนักบาสชาวอิตาลีซิโมเน่ฟอนเตชิโอครับตำแหน่งนี้ชื่อชั้นของดิลันบรูคส์ข่มอยู่เล็กน้อยครับ power forward ครับทางด้านเจ้าบ้านจาบารีสมิธจูเนียร์ครับยืนประจำการดวลกับแม่ทัพของแจ๊สอย่างลารีแมคเคนเนนครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวคิดว่าลารีแมคเคนเนนเหนือกว่าชัดเจน และเซนเตอร์คุมวงในครับจุดขายของฮุสตันชุดนี้คืออัลเฟรเซนกุลครับนักบาสชาวตุรกีจะได้ดวลกับจอมโหดอย่างจอห์นคอลลินส์ครับตำแหน่งนี้สูสีมากครับแต่ส่วนตัวคิดว่าเซนกุลไม่ได้เป็นรองคอลลิน ผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านฮูสตันร็อกเก็ตมีปัญหาแค่วิกเตอร์โอลาดิโปเจ็บเข่าเท่านั้นครับ น่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 21 มกราคมครับ ส่วนยูทาห์แจ๊สทีมเยือนครับ เท่าที่เช็คล่าสุด ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวครับ ทั้งตัวจริงและตัวสำรองครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านฮูสตันร็อกเก็ตประกอบไปด้วยเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดจาเลนกรีน ดิลอนบรูคส์ จาบารีสมิธและอัลเวเรเซนกุลครับ ส่วนยูทาห์แจ๊สทีมเยือนครับประกอบไปด้วยคริสดันโคลินเซ็กตันซิโมเน่ฟอนเตชิโอลารีแมคคเนนและจอห์นคอลลินส์ครับ ทางด้านเจ้าบ้านฮูสตันร็อกเก็ตรั้งอันดับ 11 ในสายตะวันตกชนะ 19 เกมและแพ้ไป 21 เกมครับ ส่วนยูทาห์แจ๊สครับอยู่อันดับใกล้เคียงกันครับรั้งอันดับ 9 ในสายตะวันตก ชนะ 22 เกมแล้วก็แพ้ไป 21 เกมครับ และการจับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับเซนเตอร์ของทางด้านฮูสตันนะฮะนักบาสชาวตุรกีอัลเพเรลเซนกุลฤดูกาลนี้ 21.5 แต้มต่อเกมโดดเด่นมากๆครับ เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 54% จะได้ดวลกับทางด้านแม่ทัพยูทาห์แจ๊สลารีแมคเคนเนน 24.1 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 50%ครับ และนี่ก็เป็นทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ผลงานเกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมแพ้มาทั้งคู่ครับฮูสตันร็อกเก็ตเสียทรงแพ้มา 3 เกมรวดครับ ส่วนยูทาห์แจ๊สเพิ่งพลาดท่าให้กับ OKC แบบหวุดหวิดครับ แต่ทรงบาสก็ถือว่ายังดูดีอยู่ครับ ไม่ได้แย่มากครับ และการยิง 3 คะแนนและเกมรุกของยูทาห์แจ๊สก็ยังเฉียบคมเหมือนเดิมครับ เกมนี้น่าจะออกมารูปแบบค่อนข้างจะสูสีครับ แต่ขอซื้อเกมรุกยูทาห์แจ๊สเหนือกว่าวันนี้บุกมาชนะได้ถ้าแพ้คงไม่เกิน 2
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ